สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เปิดช่องให้คุณหน่อยเปล่า พบกับผมนะครับอาทิตย์ชีวิตบ้านๆนะครับ วันนี้ผมเดินทางไปมาเที่ยวผมมาเที่ยวด้วยมาดูฟาร์มสุกรหมูป่าของป้าที่อำเภอแม่วงครับ
ที่เขาสั่งจากฟาร์มระยำไว้
แต่ผมจะ ผมไม่เคยมาผมก็อยากจะมาเส้นทางเนี้ยที่เดินทางมา เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ต้องเดินทางจาก
ขึ้นภาคเหนือได้
ภาคตะวันตกขึ้นภาคเหนือครับเลี่ยงเลี่ยงจังหวัดนครสวรรค์มาเถอะเราไม่ต้องผ่านนครสวรรค์
เลี่ยงเมือง ไม่ต้องผ่านเดชาติวงศ์
เราไป เราไปถึงถนนสายเอเชียของลานนะของลานกำแพงเพชรไปเลยนะครับ เส้นทางเลี่ยงเมืองเส้นทาง
มันเลี่ยงเมือง
ที่จะขึ้นภาคเหนือครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายเส้นทางให้ดูนะครับว่า มันสะดวกหรือว่า คับแคบหรือว่า ใช้งานได้ยังไงก็เลือกใช้เอานะครับสำหรับคนที่
รถมันเยอะ
สะดวกแบบนี้
โล่งตลอด
มันเหมาะสำหรับคนที่ขึ้นมาจากทางใต้หรือภาคตะวันตกของประเทศที่จะไปภาคเหนือเดี๋ยวผมถ่ายเส้นทางให้ดูครับ
นาฬิกาไม่แส
แต่ สมัยสมัยนี้ก็ส่วนมากก็ถ้าจับ จี พี เอส มันก็จะพามาด้านนี้แหละครับ ทางก็ไม่กว้างมากครับแต่ว่ามันเป็นทาง คล้ายๆอำเภอต่ออำเภอ มันก็จะ แคบหน่อยแต่ว่ารถไม่เยอะครับแคบแต่รถไม่เยอะ มันจะมีทางขึ้นเขาอยู่ตรง ตรงเอ่ออำเภอบ้านไร่อำเภอด่านช้างมาอำเภอบ้านไร่ครับ เอา
ไม่ไว้แล้วครับมาจากภาคเหนือ
ถนน นะครับ ผมเดินทางมากับ ช่องเกษตรวิชาเกินครับดูหน้าตาเนี่ย นี่ครับ
ริ้วรอยเยอะนะนอนไม่หลับ
<laughs> ตีนกาหรือตีนคูขึ้นเต็มหน้าเลย เมื่อกี้หมูออกไปนั่งอยู่ท้ายกระบะสบายใจเลยนะครับ หมูเอาหมูไปส่งครับอันนี้จะเสี่ยงกับ ป่าไม้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เป็นหมูป่าครับจริงๆไม่ใช่หมูป่าครับเป็นหมูพื้นเมือง หมูพื้นเมืองผสม ออกเชื้อหมูป่านิดๆ ไปดูกันนะครับ ว่า หมู่บ้านบ้านเมืองเขาเป็นยังไงจังหวัด แม่วงเนี่ย ไม่ไกลมากครับจากอำเภอลานสักไปก็ประมาณสัก สามสิบสี่สิบโลแค่นั้นเอง อดใจไปก่อนมันต้องโมโหยิง เพราะว่าถ้าจอดจอดบ่อยๆแล้วก็มันก็จะช้าไงหมูก็จะหลุด เนี่ยเส้นทางแม่วงก็จะเป็นที่เรียบๆอย่างเงี้ยครับจากลานสักออกมานะครับ
มีภูเขาบ้างเขาสูง
เขาก็ไม่สูงมาก
เมื่อมีคำถามถามให้ลองตอบ เธอชอบภูเขาหรือทะเไม่อยากใช่ไหมถ้าใครจะตอบ ก็สิ่งที่ชอบรู้อยู่แก่ใจ ภูเขา แสนงามชอบในยามที่มีฝนพรำผีเสื้อ
อ่าลงเลย
ฟาง
ดอก
แม่วง
ลมเลี้ยวขวาครับแม่วงเลี้ยวซ้ายชุมตะบงเลี้ยว
ไม้ ชอบฝนพรำ
ซ้ายนะครับ
เส้นผมเธอปี
นี่ตรงแยกเขาเรียกแยกอะไรนะ
มีคำถามถามให้ลอง
ชุมตะบง
แยกของคอย
โรงเรียนของค่อยนะครับของค่อยแยกของค่อยนะครับ
แยกของคอย
ไม่อยากใช่ไหมถ้าใครจะตอบก็สิ่งที่ชอบรู้อยู่แก่ใจ แสนงามชอบในยามที่มีสายลม แดดงามจะแต้มตามรายผม ชอบสายลมพัดผมเธอปลิว
โอ้ตรงนี้แยกเข้าห้วยขาแข้งนะครับเลยจาก อำเภอลานสักมานิดนึงตรงแยกสี่แยกครับถ้าขวาไปไหนนะ
ลาดยาว
ขวาลาดยาวนะครับ
ลาดยาว
แต่เราตรงไปครับ ทางขวาเป็นลาดยาวสี่แยกครับสี่แยก เข้าห้วยขาแข้งแล้วก็ลาดยาวด้านขวาแล้วก็ตรงไปเป็นแม่วงนะครับ สิบห้าโล แม่วงสิบห้าโล เส้นทางก็จะมันจะคับแคบนิดนึงนะเพราะว่า ทุ่งให้หิน เออทุ่งหินเทิน
เส้นทางนี้ขึ้นเหนือเลยเขา
ทางขึ้นเหนือ
ไปสุดจากนู่นท่าขี้เหล็กเลย
เส้นทางเนี้ยเราขี่ความเร็วไม่ค่อยได้แล้วเวลาขี่มามันจะมีรถมอเตอร์ไซค์อยู่ตามข้างทางเราก็จะมายังมาร้อยสี่นะเราก็ต้องมาเบรกเพื่อแซงแล้วเราก็ต้องเทิร์นขึ้นใหม่มันก็จะเปลืองน้ำมันนิดนึง
เป็นเขตชนบท
เออมันมันนอกเส้นทางแคบๆอะแล้วแต่คนสะดวกที่จะมานะครับ เนี่ยจะเจอรถเครื่องไฟอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูก่อนว่าข้างหน้ามีรถต้นไหม รถต้นเราก็แต่งไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็ค่อยๆไป ขับเร็วมากไม่ได้ ถนนผิวทางก็ชำรุดน้อย
ขับรถนะห้ามใจร้อนนะคนเราอะถ้าใจร้อนมันเสี่ยงอุบัติเหตุบ่อย นิดๆหน่อยๆก็
อย่างมีลุงคนเนี้ยเราก็ต้องชะลอหน่อยลุงยืนอยู่ข้างทาง
เอาลุงมันเลี้ยวขวาดีกว่า
<laughs> กลัวลุงจะเดินตัดหน้า รถโผล่มาอีกแล้วครับ
ไม่งั้นไม่มีป้ายระวังควายเดินอะไรเงี้ย
<laughs> เออ
เขตบ้านนอกมันมีนะ
บ้านปางงู
ชุมตาบงชุมตาบงแล้วก็แม่วงแล้ว
เลย
หรือว่า เอฟ ซี แกจะไป เชียงรายเวลาโอนค่าน้ำมันมาอีก สามพัน เดี๋ยวไปเชียงรายเลยจะพาไปว่าทะลุยันเชียงรายเลย
จะเอาตังค์เขาอย่างเดียว
ให้เอาตังค์อย่างเดียวเลย
จะไปเองก็ออกเองเถอะครับ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ทะลุยันเชียงรายได้เลยนะเนี่ย
สีผม มีอยู่สิบกว่าคนเอง
สิบกว่าคนที่ไม่เอาตังค์ได้เลย
แม่วงนะผมไม่เคยมาไงเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางทุ่งนาครับ ทุ่งนาป่าอ้อย ดงมัน มันใช้สำหรับขึ้นเหนือ
เลี่ยงเมือง
คนที่ใช้เส้นทางนี้ก็เยอะเหมือนกัน
ช่วงเทศกาลนะเส้นนี้มันก็รถเยอะนะเพราะว่าคนเลี่ยงเมืองเริ่มรู้จักกันเยอะแล้ว คนเริ่มรู้จักแล้วแต่ว่ามันก็ไม่เท่าไหร่เท่ากับไอ้ผ่านไอ้เมืองนครสวรรค์หรอก แต่มันก็มันก็เยอะเพราะคนที่ว่าเลี่ยงมาเยอะกว่าปกตินครสวรรค์เนี้ย
พอประมาณพอประมาณเรียกว่าเยอะเรียกว่าพอประมาณ
พอประมาณเออ มันไม่เยอะแต่พอประมาณ แต่
คือผมจะถึงเมืองแม่วงแล้วนะแต่ว่ายัง <laughs> เจ้าของสองข้างทางยังเป็นป้ายเลย เส้นทางก็จะประมาณนี้ครับ เมื่อกี้
มันก็ไปยันเส้นทางแบบเนี้ยมันก็ไปยันนู่นละคลองลานเลยแหละ
เหรอ
ไปยันไปยันคลองลานแล้วก็เข้าตัวกำแพงอ่ะมันถึงเข้าไปสายเอเชียหมายเลขสอง
เหรอ อันนี้กำลังจะถึงเมืองแล้วมีไฟแล้วครับเมื่อกี้เห็นสพแม่วงอยู่
ที่แบบข้างหน้าแบบที่จำไม่ผิด
ก็ดีเหมือนกันครับบ้านบ้านเขาบ้านเมืองเขาเป็นแบบ ป่าหน่อยอ่ะ
บ้านๆนอกๆอยู่
มันก็น่าน่าอยู่นะครับ น่าเที่ยวนะอะไร คลองลานห้าสิบสี่ครับลาดยาวสามสิบสองครับ นะครับถึงแล้วธกสแม่วง
แต่ไม่รายการ
นี่อะไรนะ
ไม่รายการอาชีพ ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ไม่นี่สถานีตำรวจ
นี่การอาชีพใช่ไหม สถานีตำรวจภูธรนะครับ
นี่โรงพยาบาลแม่วงขวามือ
สถานีตำรวจภูธรโรงพยาบาลแม่วงอยู่ตรงนี้ครับ นี่สนามกีฬาครับสนามฟุตบอล
อำเภอนะอำเภอใหญ่นะแม่วงนะ
ของลานตรงไปครับลาดยาวเลี้ยวขวาครับลาดยาวจะต้องแยกแยกขวาตรงเนี้ยตรง ตรงโรงเรียนเนี่ยสถานีตำรวจแยกขวาจะไปไปไปลาดยาวครับ ตรงไปคลองลานห้าสิบสี่โลครับห้าสิบสี่โล
ของของลานก็จะเข้ากำแพงเพชรแล้วเนี่ย
เส้นทางไม่ไกลครับ วัน วันนี้รีวิวเส้นทางเดียวครับ
วันนี้มารีวิวเส้นทางใช่ไหม
ครับ
แต่คนก็น่าดูนะกับอาชีพชีวิตบ้านๆเนี่ยได้ดูเส้นทางบ้านนอกที่เลี่ยงเมืองเลี่ยงอะไรเงี้ย
เอ่อ ถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำครับ เส้นทางเหมือนกันตลอดครับประมาณนี้ตลอดครับไม่มีขึ้นเขาครับ แต่แคบ
จะขึ้นเขาที่ทางแม่สอดแล้วนะ
อ่า เดี๋ยวถ้าเกิดมีคนติดตามเยอะๆมีคนดูเยอะๆไม่ต้องคนติดตามครับคนดูเยอะๆผมอาจจะเลยไปถึงแม่สอดครับ
พาไปแม่สอด
โอกาสหน้าโอกาสที่เราจะไปทำบุญไปทำอะไรกันนะ ผมพาไปเที่ยวแม่สอด
แม่สอด
กับทีมงานนี่แหละ
แกกินอยู่ได้เปล่า
เกษตรวิชาเกินนะ กินอยู่ไม่ได้ก็หมดแรงนึงต้องกินให้ได้ครับ
กินอยู่เรียบๆง่ายๆนะ
ผม กินได้นอนได้ง่ายอยู่แล้วผม
กินมือกินมือเงี้ยแต่ผมจะลองกินมือให้ดูนะเกษตรวิชาเกิน
กินกินมือตีนผมก็กินมาแล้วครับตีนนะครับ
ชอบกินมือจังเลยตอน
กินมืออย่างเดียวไม่ได้กินตีนด้วยครับเพราะว่า
กินตีนอย่างเงี้ย
ผมชอบครับตีนไก่อะไรเงี้ยผมชอบมากเลยตีนวัวกีบวัวจุ๊บ ตุนเอ็นแก้วนะชอบ กินมือกินตีนนะครับ มือไม่กินนะ กินตีนนะอย่างเดียว
ไกล
วิทยาลัยเทคนิคแม่วง
อ้าวเทคนิคนี่ว่า
เทคนิคจริงๆครับ
ไม่ใช่การอาชีพเออ
เทคนิคแม่วงครับ
เทคนิคแม่วง
เทคนิคจริงๆครับ เทคนิคแม่วงครับ จากเทคนิคแม่วงไปห้ากิโลครับ เส้นนี้จะไปโผล่คลองลานกำแพงเพชรนะครับ
นำไปเลยนะจากห้ากิโลอ่ะ
น่าจะแถวบ้านโบ๊ทบ้านเซอร์เนี่ย
ที่ร้านค้าร้านหนึ่งแต่มันปิด
เหรอ
บ้านสับมากถึงแล้วครับ
แต่
เดี๋ยวหาร้านค้าร้านหนึ่ง แต่ทำป้าพยอมอยู่ตรงไหน
ลาบไปป่ะ
ลาบเลือดนี่หวะลาบ
ก็เบอร์
อืม
ป้ากำลังตีคอกงูเลยปั๊บปั๊บปั๊บ แม่เล่ห้ากิโลครับ จากบ้านสับมากไปแม่เล่ห้ากิโล
เฮ้ยแกซับมากนี่แหละ
บ้านสับมาก
เจอร้านค้าต้องจอดเลย
หาร้านค้าก่อน ป้าเมื่อก่อนป้าเลี้ยงวัวครับ ป้าเนี่ยเลี้ยงวัว มึงเช็คก่อนดิ
เอาสวัสดีครับป้า โอ้โหเนี่ยไอ้นี่เต็มที่เลยนะมาไอ้นี่เลยเนี่ยเนี่ย
มึงเช็คก่อนดิ เออเออ
สวัสดีครับ นี่จ้างเขามาเนี่ย
เออเออเออมึงเช็คก่อนเช็คก่อนเดี๋ยวมึงค่อยโทรมาบอกกูเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวกูส่งหมูก่อน เออผมเดินทางมาถึงบ้านเกษตรกรที่ซื้อหมูแล้วนะครับ ครับวันนี้ผมมาส่งหมูเรียบร้อยหมูก็กินดีนะครับหมูป่า หมูป่ากินดีมากเลย มาไม่ไม่ไม่ตื่นละ
เอาอยู่
เชื่องละวันนี้มาส่งหมูสามตัวครับ
เกรงใจเขาไม่เกรงใจด้วย
ผมอาศัยเข้ามา แล้วก็มา ป้าเขาเลี้ยงวัวด้วยเลี้ยงวัวพันธุ์ฮินดูครับแล้วก็ดุหน่อยนะ ดุหน่อยแล้วก็หมูหมูมีมาสามตัวมีหมูเล็ก
พี่ฟูไม่ต้องกินมันเลยไปกินร้านค้าดีกว่าฮะ เกรงใจเขายิ่งเกรงใจเขาไปกินร้านค้าดีกว่า
มีหมูเล็กตัวหนึ่ง หมูเล็กเออหมูเล็กสองตัวครับหมูเล็กสองตัวหมูป่าเป็นหมูป่าครับ ตัวละพันห้าครับหมูป่า
ตัวละพันห้าหมูป่าสิบ
เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ
อืม
นี่ครับเจ้าของช่อง เกษตรวิชาเกินครับ
เสียวิชาเกิน
เจ้าของหมูที่มาส่งวันนี้แหละผมอาศัยเข้ามา มาเที่ยวด้วยครับวันนี้แล้วก็ดูเส้นทางเส้นทางที่จะขึ้นเหนือผมไม่ได้เคยมาผมก็เลย
ไม่เคยมาเลยเนี่ย
อาศัยมา
ไปได้
เอ๊ครับเดี๋ยวผมจะต้องไปกินข้าวแล้วจะเดินทางกลับครับเผื่อมีอะไรถ่ายจะถ่ายให้ดูอีก
ป้าก็ชวนกินข้าวที่นั่นเลยจะ
มาเลย มึงไปนั่งเลยมาเลยมาเลยมาถ่ายให้นะ ไปจะไปตรงนู้น
พันกาวด้วยแสง
ชีวิตหนึ่งพ้นวันคืนหนึ่งก็ดีใจ คิดเป็นไป ตามฝันทุกครั้ง เท่านี้ก็เพียงพอได้ฝันไปวันวัน หนึ่งคืนถึงอีกวัน มีชีวิตได้เจอคนรักคนเก่า ได้เดินวนถนนสายเก่า ร้องผิดเลยเหรอ กินเหล้าก็ที่เก่า ได้เจอเพื่อนเก่าๆนั่งคุยเรื่องเก่าๆก็คุยเรื่องเก่าๆเก่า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  โอ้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  โอ้ โอ้ นี่เล่นพิณตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับไม่ค่อยได้ซ้อม ว่า check sound นะครับโอเคไหมพี่นเรศเสียงกลอง
เดี๋ยว ไปกัน เดี๋ยวอยู่ตรงนั้น
ได้นอกจากขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับมาเยี่ยมเยียนมาให้กำลังใจมาร่วมหลังร่วมไหลชาวตลาดซาวไฮ่นะครับคุณพี่มาเยี่ยมเยียนพวกเราก็ทำให้
ครับ
ชื่นใจนะครับ
อะไรเนี่ย
พ่อค้าแม่ค้าก็ยิ้มแย้มนะครับ พอได้พอได้มีของ
<laughs> ไป นี่ต้องคนไปเนี่ย ไปตรงตรงนู้นร้านริมนู้นไอ้อะโวคาโด เท่าไหร่ ก็ผู้บอลเจ้านั้นก็รู้จัก แต่ไม่รู้จักชื่อลืม ครับพาเที่ยวชมตลาดซาวไฮ่นะครับ
เมื่อมีคำถามถามให้ลองตอบ
โอเค
เธอชอบภูเขาหรือทะเล ไม่อยากใช่ไหมถ้าใครจะตอบ ว่าสิ่งที่ชอบรู้อยู่แก่ใจ
ซื้อไหมรางวัลที่หนึ่งในบอกจะซื้อรางวัลที่หนึ่ง
ไปไม่ออกแล้ว
ภูเขา แสนงามชอบในยามที่มีฝนพรำ มีเสื้อดอกไม้ร่ายรำชอบฝนพรำทำเส้นผมเธอเปียก
ไม่กล้า
มีคำถามถามให้ลองตอบเธอชอบภูเขาหรือทะเล ไม่อยากใช่ไหมถ้าใครจะตอบว่าสิ่งที่ชอบรู้อยู่แก่ใจ
อันนี้เรามีผู้นำทาง ตลาดเสาไฮโน่นมันอยู่ตรงนู้นนะ ไม่รู้ไง มีลูกอะโวคาโดขายแต่ก่อน
ชอบ
เออเรามาหาลูกอะโวคาโดนะครับที่ตลาดเสาไฮ
แดดงามจะแต้มตาม
อะโวคาโด
ชอบสายลมพัดเส้นผมเธอปลิว
ไหนนู้นอยู่ตรงนู้น <laughs> อะไร มาเที่ยวตลาดซาวไฮ่นะครับ เนี่ยมาซื้อของครับ ไม่รู้ หาซื้อต้นอะโวคาโดไม่รู้มีป่ะ โน้นมันอยู่ตรงนู้น มีต้นป่ะมันมีแต่ลูกอ่ะ เอาเม็ดไปพอเอาแล้วกัน ครับเมื่อก่อนเขามีต้นวางขาย ถามสิมีไหม เออ
สวัสดีจ้าอะโวคาโด
อ๋อ
นี่ค่ะ ต้น
อันน่ะ
ก็เป็นต้นละร้อย บูเจ็ด
ต่อได้ไหมครับ อ่าเดี๋ยวต้น เดี๋ยวดูครับอะโวคาโด บูธเจ็ด
ยอดนะคะต้นละสองร้อยห้าสิบ
อะโวคาโด
บูธ เมล็ดบูธแท้บูธเจ็ดอันนี้
ต้นเท่าไหร่นะ
ร้อยหนึ่ง
ต้นละน้อยนะสองต้นสองร้อยได้ป่ะ
ได้
<laughs>
ใช่ค่ะอันนี้แท้ๆเลย ถ้าคุณจ่ายนี่ อันเสียบยอดก็ต้องซื้ออย่างเงี้ยแล้วก็ไปต่อยอดเอา
อืมมันไม่มีต้นตอเสร็จเสียบยอน
มีมีที่บ้านมี
ที่บ้านแกมีพันธุ์ไหนอะ
มีทั้งสองพันซื้อจากร้านนี้แหละไป
ใช่
ไม่แล้วมันออกหรือยังอะมันต้องใช้แบบต้นใหญ่ๆแล้วถึงมันจะต้องไปเสียบ
ยัง กำลังจะออกปีหน้าออก
ปีหน้าออกก็เสียบได้แล้วคุณ
อืม ผมซื้อจากตรงเนี้ยวางอยู่ตรงนั้นวันนั้นร้อยหนึ่งเหมือนกัน
ใช่
อืมอืมเดี๋ยวผมไปดูที่บ้านพี่ดีกว่าเพราะผมต้องไปใช้เสียบเพราะว่ามั
ใช่
<laughs> ซื้อเลย
น จากเมล็ดพันธุ์
ไหนๆมาแล้ว
ก็ต้อง
จากเมล็ดไม่อยากได้ไงจากเมล็ดไม่อยากได้
ได้ที่ได้เดี๋ยวต่อให้เดี๋ยวต่อให้
จริงๆนะคุณนะทุก
เดี๋ยวเดี๋ยวรับจ้างต่อให้กันไกรมีที่บ้านอ่ะ
ทุกอย่าง
กันไกรมี
เป็นบูทเป็นแฮทเป็นอะไรนะ
เอาเลยร้อยหนึ่ง ไม่ได้ยุนะ
คือต้นกล้ามันมันมาจากบูทเจ็ดทั้งนั้น ต้นแม่มันอะแต่กิ่งนั้นจำเอาเอง
อืมต้องเองชำ
เออ
ต้นหนึ่งอะสามสายพันธุ์ก็มี
เองได้แฮท
เออ
เพราะเราเสียบยอดเสียบกิ่ง
สิบก็ได้สิบสายพันธุ์ก็ได้
ก็ก็มัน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 มีต้นพันธุ์ต้นในนี้แหละแต่ว่าจะเอาแบบไปเสียบยอดพวกอะไรเนี่ยอืมอยากได้แฮทพวกอะไรเนี่ย
เสียบยอด อ๋อ
อ่า
ถ้ากิ่งใหญ่อย่างนั้นอ่ะเราฤดูนี้เราจะไม่ตัด
บูทนี่
อืม
เพราะมันหน้าแล้งบู
นี่พันธุ์อะไรนะ
บูท
เจ็ด
นี่บูทใบจะเป็นอย่างนี้นะ
เจ็ดใช่ปะ
ใช่
ถ้าแฮทอะ
แฮปมันจะเรียวกว่านี้
ใบนวลๆป่ะ
ใช่ ตรงเนี้ยมันจะเป็นขนขน
แล้วลูกมันเป็นยังไงลูกมันเป็นยังไงนะ
ลูกมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเตียงตรงร้าน
อ่า
อ๋อลูกกลมๆใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ๋อต้องลูกกลมนี่ครับ ด้วยแบบเลือก
เผื่อแล้วพี่แอม ลูกยาวคนต้องรู้ว่าลูกยาวมันมีหลายลูกยาวนะ
เจ็ด อยากได้แฮทอะมันอยู่ไหนวะ
ยาวน้ำเต้า
รถจอดอยู่นี่
ไหนรถ
อ๋อ
รถอยู่ไหน
รถอยู่ข้างหน้า
ใช่ ยายปูไม่ได้ว่าอะไรนะยายปูเป็นเพื่อนหนู
โอเค
อ๋อในทางขึ้นภาคเหนือ
เส้นทางขึ้นภาคเหนือครับ นี่ขาลงมันจะเป็นมันประมาณนี้ครับ ที่จะต้องผ่านตำบลวังยาว อำเภอหนองปือนะครับ แล้วก็ผ่านไปอำเภอบ่อพลอยเส้นขึ้นเขานะครับช่วงนี้จะขึ้นเขาครับ อยู่ในช่วงของบ้านไร่บ้านไร่ไป
มันสัก
ไป วังยาวนะครับ บ้านไร่ไปวังยาวอะ
ตำบลวังยาวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณ
ไปตำบลวังยาวนะ ครับ หัวพระเอกเราอาจจะบังหน่อยทางก็ซิกแซกโค้งประมาณใช้เวลาประมาณสัก ไม่ถึงยี่สิบนาทีครับ จะพ้นเขตป่าเขตขึ้นเขาเนี่ย ขึ้นเขาก็ระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่ครับ แต่ทางมันโค้งเยอะแล้วก็ขึ้นเยอะหน่อย
แม่สายแม่สอด